แม่สามีที่พยายามจะทำร้ายลูกฉันเพียงเพราะเขาเป็นลูกสาว
เฮ้ย แม่ ทำอะไร
โอ้ยก็แคนดี้เนี่ยไม่สบายแค่นี้จะใส่สายออกซิเจนทำไมแม่แค่จะถอดออกแค่นั้นแหละ
การแก้แค้นที่เจ๋งที่สุดก็คือ อีแก แกกล้าทำร้ายลูกฉันเหรอ
เฮ้ย
นี่แอร์นี่แกกล้าทำร้ายแม่สามีตัวเองเหรอ
ไม่ต้องมาสั่งมาสั่งสอนฉัน
แอร์คุณกล้าตบพ่อแม่ผมเหรอ
ใช่แล้วจะทำไมอ่ะ
แอร์ คิดอะไรอยู่
ถ้าใช้ความรุนแรงเลยมันก็จะง่ายเกินไปแต่ถ้าอยากจะแก้แค้นให้มันสาสม ก็ต้องรู้จักอดทน เทนเดี๋ยวเทนพาพ่อกับแม่กลับบ้านไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะแต่ทางนี้แอร์เฝ้าลูกเอง
โอเคถ้างั้นฝากลูกด้วยนะ นะครับ
ต่อไปนี้นะไม่ต้องดูแลยีเด็กคนนั้นแล้วฉันจะได้นอนหลับสบายๆสักที
ใช่
พ่อคะแม่คะ หนูเตรียมที่นอนมาให้พ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แอร์อันนี้มันหมายความว่ายังไงอะพ่อแม่เทนเดินทางมาตั้งไกลให้นอนพื้นหรอที่นอนเราก็มี
จะบ้าเหรอเทน พ่อกับแม่เขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลอ่ะแอร์จะให้เขานอนบนพื้นได้ไงเล่าแอร์ก็ต้องให้พ่อกับแม่นอนเตียงนุ่มๆดิ อันเนี้ยแอร์นอนเอง เออเทน พอดีว่าพ่อแม่แอร์เขาไปอยู่ดูแคนดี้ที่โรงพยาบาลอ่ะแอร์ก็เลยว่าจะเอาข้าวไปให้เขาซะหน่อยเดี๋ยวมานะ
พ่อแม่ผัว นั่งหัวโดดอยู่ตรงเนี้ย ไม่คิดจะมีน้ำใจบ้างเลยหรือไง
เออใช่แอร์ทำไมไม่ทำข้าวให้พ่อแม่เทนด้วยล่ะ
นั่นสิ หนูก็ลืมเลยค่ะขอโทษด้วยนะคะ ถ้างั้นพ่อกับแม่ทานข้าวนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ผมผมแกะให้นะครับ
หนูลืมบอกไปเลยค่ะ ไก่อันเนี้ย เป็นไก่ที่พ่อเลี้ยงเอาไว้นะคะพอดีว่าหนูเห็นว่าตัวใหญ่อวบแล้วก็เนื้อน่าทานมากเลยหนูก็เลยมาทำเป็นกับข้าวให้พ่อทาน
นี่แกกำลังจะบอกว่าแกเอาไก่ชนเงินแสนของฉันเนี่ยมาทำเป็นอาหารใช่ที่เหรอ
ใช่ค่ะ
สอนแทนลูกพ่อ
พ่อ
คุณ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 
พ่อพ่อ
คุณคุณคุณ
พ่อพ่อพ่อทำใจนิ้วก่อนครับพ่อ
คุณ คุณ
พ่อ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ๊ย ในที่สุดพ่อก็ฟื้นสักทีอ่ะตายแล้วนี่ถ้าพ่อเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยหนูจะทำยังไงคะเนี่ย
อย่ามาตอแหลนะ
แอร์ เทนว่าแอร์กลับขึ้นไปบนห้องดีกว่านะ ก่อนที่จะทำให้พ่อแม่โกรธไปมากกว่านี้
ก็ได้
แอร์ อันนี้มันคืออะไรอะ
แอร์ซื้อทองเอาไว้เป็นของขวัญวันเกิดให้แม่แอร์ แต่ เทนไม่ต้องห่วงนะ แม่เทนอุตส่าห์ทำงานหนักดูแลลูกเราขนาดเนี้ย แอร์ก็มีของขวัญวันเกิดให้แม่เทนเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะคุณแม่ อันนี้เป็นกำไลข้อมือนำโชคนะคะใส่ไว้แล้วเนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
นี่ แกคิดว่าฉันโง่เหรอ ซื้อทองให้พ่อแม่ตัวเองแต่ซื้อไอ้กำไรบ้าๆนี่มาให้ฉันงั้นเหรอ
เป็นไงล่ะ เห็นแล้วหรือยัง
แอร์แอร์เป็นบ้าอะไรอ่ะเมื่อก่อนแอร์มีจิตใจที่ดีกว่านี้นะแต่นี่อะไรอ่ะทำไมมันแปลกขึ้นทุกวันเลยอ่ะ
ก็เมื่อก่อนแอร์โง่ไงเทน เพราะแอร์คิดว่าการเป็นคนดีแล้วมีความอดทนเนี่ยจะทำให้พ่อแม่ของเทนกลับมารักแอร์ได้ แต่แอร์คิดผิด เพราะว่าพ่อแม่ของเทนเนี่ย ดันมาใช้ความอดทนของแอร์เพื่อมารังแกแอร์อีกทีนึงไง และที่หนักไปกว่านั้น แม่ทำให้ผู้ชายเนี่ยเป็นใหญ่แล้วก็มีอำนาจมากกว่าผู้หญิง พอเวลาหนูมีลูกสาวขึ้นมาพ่อกับแม่ก็เลยรังแกลูกสาวหนูแล้วก็รังเกียจลูกสาวหนู แล้วแบบนี้หนูจะทำดีไปเพื่ออะไรอะคะ เป็นไงเมื่อวานไปเที่ยวบ้านย่ามาสนุกไหมคะ
เมื่อวานหนูกับพี่เติร์ดเล่น
ทำไมไอหนักแบบนี้ลูก อย่าบอกนะว่า เมื่อวานหนูไม่ได้ห่มผ้านอนอะ
เปล่าค่ะ เมื่อคืนย่าบอกว่าพี่เติร์ดหนาว เลยเอาผ้าห่มของหนูไปห่มให้พี่เติร์ดหมดเลย
อย่ามาพูดมั่วๆนะแคนดี้ ย่าจะไปรู้ได้ไงว่าหนูหนาวอ่ะ ทำตัวอ่อนแอไปได้
แม่คะ ทำไมพูดแบบนี้คะ โทษนะคะ แคนดี้ เจ็บมากไหมลูก พ่อ นี่พ่อดูลูกหนูยังไงคะเนี่ยทำไมปล่อยให้แคนดี้ล้มแบบเนี้ย
แล้วนี่แกจะโวยวายทำไมเนี่ย ไหนฉันต้องอุ้มเจ้าสอนเพชรไก่ชนเงินแสนของฉันแล้วต้องมาดูแลลูกแกอีกเนี่ย รู้ไหมฉันมีแค่สองมือกับสองตาเท่านั้นเว้ย
ไม่เพียงแต่แม่สามีที่ลำเอียงจนเคยชิน พ่อสามีก็เช่นกัน
พอแล้วนะแอร์ พ่อแค่เป็นห่วงแคนดี้เฉยๆและอีกอย่างเนี่ย แคนดี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเลยนะ
แม้แต่สามีฉันเองก็ติดนิสัยนี้ไปด้วย แต่สิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นก็คือ เป็นไปได้ไงอะคะคุณหมอ ฉันอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะแล้วทำไมฉันถึงกลายเป็นมะเร็งเต้านมได้อะคะ
เดี๋ยวนี้คนหนุ่มสาวนะครับ อัตราการเกิดโรคนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับ หลายคนชอบเก็บความโกรธไว้ในใจ โดยเฉพาะความขัดแย้งในครอบครัว ความขัดแย้งระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งผลตรวจนะครับที่ยังไม่ออกอะรอก่อนนะครับ
ความอดทนที่ยาวนานทำให้ชีวิตฉันพังไปครึ่งชีวิตแคนดี้ยังเด็กอยู่เลย ดังนั้น เพื่ออนาคตของลูกก่อนที่ฉันจะจากไป ฉันต้องจัดการพ่อแม่สามีที่มันนิสัยแย่ๆและสามีที่มันไม่ได้เรื่องซะก่อน ในเมื่อหนูเป็นคนดีแล้วหนูไม่ได้อะไร ต่อไปเนี้ยหนูก็จะไม่เป็นมันละค่ะ
เวรกรรมจริงๆ ฉันมีลูกสะใภ้แบบนี้ได้ยังไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้ามันยังดื้อดึงก็เราก็หาวิธีไล่มันออกจากบ้านไปเลย
ใช่ ผู้หญิงดีๆมีอีกตั้งเยอะแยะ ถึงเวลาก็แค่แต่งงานใหม่ หาสะใภ้ดีๆ แล้วก็มีหลานชายให้พ่อแม่สักคนก็พอ
อย่างนั้นเหรอคะ แต่ตอนนี้เนี่ยหนูกำลังท้องลูกคนที่สองอยู่นะคะ หนูว่าเทนเขาคงไม่ใจร้ายไล่หนูกับลูกออกไปจากบ้านหรอกมั้ง และที่สำคัญเนี่ย ลูกในท้องของหนูน่าจะเป็นเพศชายซะด้วยสิ
แอร์ แอร์กำลังท้องลูกผู้ชายให้เหรอแสดงว่าเทนกำลังเป็นพ่อคนอีกครั้งแล้วดิ
เทนพูดบ้าอะไรของเทนเนี่ย เทนไม่ได้เป็นพ่อของเด็กในท้องซะหน่อย แต่เทนกำลังจะเป็นพี่ชายของเด็กในท้องแอร์นะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะที่รัก
เออ
ไอ้ มันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดนะฟังให้ก่อนเฮ้ยมันไม่ใช่ที่จะอธิบาย